สวัสดีครับ เครื่องมือเกษตร by ลูกชายหมอใจครับเคียวริสึ 26 ซีซีอีกหนึ่งตัวนะครับ รุ่น 15 ช่องเหมือนกัน 4 2 8 4 3 12 นะครับ 13 14 15 นะครับโฉม 15 ช่อง เป็นเอกลักษณ์เลยเรื่องคอยไฟมหาทนมหาอึดนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าใช้ไปแล้วคอยไฟจะเสีย ตัวนี้ทำพร้อมใช้แล้วนะครับ ติดตั้งไกเร่งแบบค้างนะครับ คู่ตัวเขาแหละครับ ใบตัดด้านหน้านะครับ เป็นใบตัด ติดเครื่องมานะครับ เป็นใบตัดญี่ปุ่น แต่ว่ามันไม่มีฟันแล้วผมเอาไว้แขวนนะครับ แล้วก็ใส่เทสให้ดูนะครับ ประสิทธิภาพของหัวเกียร์ ตัวนี้เราจะแถมสายสะพายกับใบตัดตรงขนาด 12 นิ้วให้ไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ใบนู้นเนาะเราจะถอดเก็บไว้นะครับคาร์บูเรเตอร์เป็นคาร์บูเรเตอร์แบบ ผ้าปั๊มแล้วก็ด้านหน้าเป็นลูกบิดนะครับ ตัวนี้คาร์บูเรเตอร์ตัวนี้นะครับคอคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้เป็นแบบรุ่นน็อตตรงนะครับ ท่านใดถ้ามีคาร์บูเรเตอร์ 767 ที่เป็นวาโบนะครับ อยากจะใส่แบบนั้น ก็ใส่ได้เลยนะครับ ถอดตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ ดังนั้นเขาออกแบบมาเนี่ยรองรับคาร์บูเรเตอร์แบบคาร์บูเรเตอร์สามัญประจำบ้านได้นะ <laughs> ข้อดีของเขาเลย คอยไฟก็อึดนะครับ ใช้งานก็ดีน้ำหนักตัวนี้ 4.6 กิโลนะครับ น้ำหนักไม่หนักนะครับ แต่ว่าให้รอบที่แบบสุดยอดมากนะครับ สายตัดใบข้าวเข้าใจดี สายตัดข้าวดีดเข้าใจดี สายตัดคันนาเข้าใจดีนะครับ แล้วก็มีหลายท่านนะครับ เอาไป เป็นเครื่องประจำบ้านนะครับ โดยเฉพาะท่านที่ไม่ต้องการแบกน้ำหนักเยอะๆนะครับ แต่ต้องการตัดทั้งวี่ทั้งวันตัดเรื่อยๆนะครับ ตัดเรื่อยๆนะครับ หนักได้เบาได้นะครับ ตัวนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ จริงๆไม่ต้องอธิบาย สรรพคุณเขาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวความสวยงามผม ใส่เป็นภาพนิ่งไปแล้วกันนะครับ มาดูประสิทธิภาพดีกว่า เรายังไม่ใส่น้ำมันเช่นเคยครับ เครื่องจากร้านเรานะครับ เราต้องการจะทดสอบให้เห็นตั้งแต่ต้นๆเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ น้ำมันไม่มี ถ้าน้ำมันมีมันต้องหกให้เห็นแล้วนะครับ คราวนี้เราจะทำให้มีน้ำมันครับ ปิดฝาครับ แยกน้ำมัน 1 2 3 3มาครึ่งลูกครับ 4มาเกือบเต็มลูกเลยเอาเท่านี้พอนะครับตัวนี้เป็นลานทดนะครับลานทดหัวเล็กผมได้บอกไปหรือยังเคียวริสึจะมีสองลานทดนะครับเป็นลานทดหัวใหญ่นะครับเท่าฝ่ามือนี้เลยถ้าลานทดหัวเล็กก็จะเท่ากำมือนะครับตัวนี้เป็นลานทดหัวเล็กครับ โอเคมาทดสอบเครื่องกันดันโช้คขึ้น ดันสวิตช์ขึ้นด้านบน ดึงกระเลขนิดนึง จึ๊บพอ นะครับ สตาร์ทเครื่องครับ ลานทดเราแค่ดึงครับไม่ต้องกระชาก มาเลย เครื่องเพิ่งติดครับขอเดินเบาก่อน ฟังเสียงเดินเบาไปก่อนครับ หัวเกียร์อยู่นิ่งเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเร่งรอบนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆ นะครับที่ได้ดูคลิปของเราเนี่ย สังเกตสำเนียงเครื่อง ให้จับผิดว่ามีเสียงแซ่แซ่ซ่าซ่าก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กที่เครื่องไหม ให้จับผิดว่ามีเสียงซ่าซ่าคักคักแคกแคก ที่กกคลัตช์ไหม แล้วก็ให้จับผิดว่าที่หัวเกียร์มีเสียงอะไรก็ล็อกก้องแก้งไหมนะครับ เครื่องที่ผ่านมือผม พร้อมใช้ก็คือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับไม่ใช่พร้อมไปใช้บริการช่างซ่อมนะครับ <laughs> อันนี้คอนเซปต์เราพร้อมใช้ก็คือพร้อมใช้ครับเราเช็คให้เรียบร้อยแล้ว โอเคเครื่องน่าจะอุ่นๆได้แล้วไปเร่งเครื่องกันครับ ดูหัวเกียร์ครับ หัวเกียร์จะต้องชะลอชะลอชะลอความเร็วลงเรื่อยๆสุดท้ายมันจะต้องหยุด นะครับ ถ้ามันไม่หยุดแสดงว่ามันทำงานผิดปกติครับถ้าเครื่องที่สมบูรณ์จริงๆพอเดินเบาปั๊บเนี่ย มันจะมีแรงเฉื่อยอยู่ระยะหนึ่งจากนั้นมันจะต้องหยุดสนิทเห็นไหมครับหยุดแล้วนะครับมาเอาอีกสักทีหนึ่งครับ ดับเครื่องสตาร์ทใหม่ครับ กับเครื่องเคียวริสึ26 ครับ 26 ซีซี รุ่นยอดนิยม พร้อมใช้งานไม่ต้องลุ้นครับ พร้อมใช้คือพร้อมใช้สไตล์ลูกชายหมอใจ ท่านใดสนใจติดต่อเราได้เลยครับ ไปชมภาพนิ่งความสวยงามของตัวนี้กันครับผม